จ้าพี่ให้กำลังใจเหมือนกันนะคะ เนี่ยกำลังตกแล้วพี่ใส่เบอร์75เนาะ275มันใส่250ไม่ได้ก็ เหมือนจะหมดหวังแล้วแหละ ไม่รู้ จะสมหวังไหมเนาะพี่สานะก็ อย่าไปเราก็พักไปก่อนพี่อย่าไปเพิ่งยกของหนักเนาะ สวัสดีครับคุณอุษานะครับ พี่อุษาไปบ้านอื่นก็ได้หรือว่าจะอยู่กับน้องก็ได้แล้วแต่เด้อ สวัสดีวันฝนตก โอ้ยร้อนเหรอ ดีแล้วแถวกรุงเทพไม่ตกนะ ก็ค่อยขับเราไม่เก่งเนาะ เราก็ค่อยๆขับไปไปเที่ยวก็ไปทำบุญทำอะไรบ้างเนาะแต่ว่า ขอบคุณพี่สานะคะ เดี๋ยวถ้าน้องไม่ได้ไปไลฟ์สดถ้าเกิด ลืมหรืออะไรน้องก็ไปดูอย่างอื่นให้เด้อ เดี๋ยวหนูขั้นให้ คนก็ใส่บาตรตอนเช้า คนก็ใส่บาตรตอนเช้าเราก็ ทำไปเนาะพี่สาเนาะเผื่อจะมีสิ่งที่ทำไปวันนี้ได้คลิป2คลิปแล้ว มีอะไรก็ถ่ายคลิป ภาคใต้ฝนตกไหมพี่เสมียน ภาคใต้ฝนตกบอ ไงพี่สาวก็กินยาป่วย นี่แหละ จอ จิตนี่แหละ เวลาเราออกไปไหนมันก็ไม่นี่เนาะมันก็ ไม่ได้เราก็เอาเน็ตเวลาเราอยากโพสเวลาไหนเราไปทางไหนเราก็โพสไปแล้วก็จะไปหาของขายเนาะ รถส่งของก็ไม่เห็นมา สวัสดีนะคะสวัสดีพี่มาร์ค AI นะคะ สวัสดีเพื่อนทั่วโลกค่ะฝนตกค่ะวันนี้ฝน มันจะหวาน แต่กลางคืนก็พยายามปิดเน็ตไว้ คอยดู ตอนกลางคืนก็ปิดเน็ตไว้ พี่สามไม่ได้ไปทำงานเหรอ ด้วยไม่เห็นดวงตาไม่เห็น นี่เลยแดดนี่เนาะแม่ซื้อมาเมื่อวาน 10 บาทแน่ สอบเลย ยังไม่ผ่านการตรวจสอบเลย หนูก็จะไลฟ์วันละ1 ชั่วโมง สู้ไปเรา พี่สาวก็สบายเนาะได้อยู่กับลูกเนาะไม่ได้ไปทำงานเหรอหายไวๆนะคะพี่ อืมค่ะค่ะ จ้ะพี่นะคะทำไปให้มีความสุขเนาะสักวันเขาก็คงปลดล็อกให้เรา พิมพ์ไม่ได้ <laughs> วันนี้ช้ามากๆ ไปกี่นาทีแล้วเนี่ย เพราะว่าโดนเขาหลอกเอาเงินไปหมดเนาะ แต่หนูไม่ได้หลอกหรอกพี่เขาโดนหลานสะใภ้กับพี่สาวหนูอีกคนนึง หวีผมให้ลูก เอามะกรูด แล้วแต่เขา ต้องไปยึดติดอะไร สวัสดีค่ะคุณอุษาเดี๋ยวจะเข้าไปให้กำลังใจเด้อพี่เสมียนแกก็ผ่านแล้ว พา ก็ได้พี่เสมียนนี่แหละคอยช่วยทำนั่นทำนี่เนาะพี่ชาย มาอยู่ตอนกลางคืนครับอ๋อ ได้พี่เสมียน ขอโทษนะคะท่าน AI ให้หนูน้ำค่ะ ขอบคุณนะคะ ชอบทำบุญเนาะทำแต่สิ่งดีๆ ฝนจะตกอีกแล้วค่ะ ทำไปทำดีแล้วจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ทำไปแล้วจะได้ดีไม่ได้อ๋อจ้าพี่สาหายไปๆนะคะ เราก็ให้กำลังใจกันไปอย่างนี้แหละไปช้าไปเร็วเราก็ให้ ใช่หนูก็ไปแป๊บนึงเพราะว่าปกติหนูก็จะไลฟ์11 โมงแล้วตอนนี้หนูก็เลย ไม่รู้ว่าเราจะมีวาสนาได้ผ่านไหม เราก็แต่กลางคืนก็พยายามปิดเน็ตไว้ คอยดู ตอนกลางคืนก็ปิดเน็ตไว้ ขอบคุณนะคะพี่ชาย 33 นาที โคราชฝนตกดีๆ อ๋อจ้าจ้าพี่สาหายไวๆนะคะ เราก็ให้กำลังใจกันไปอย่างนี้แหละ ไปช้าไปเร็วเราก็ให้ ขอบคุณนะคะ ก็ เราก็ช่วยแกเนาะ เห็นแกไม่มีรายได้ ลูกเต้าเขาก็มีผ้ากับ ค่า ขายของเล็กๆน้อยๆก็ได้ประมาณ60 กว่าบาทเนี่ยเนาะมันก็2 เดือนกว่าแล้ว มันก็2 เดือนกว่าแล้ว